โอเคมาแล้วครับผมผมจะมาเล่น4-4นะครับเ,รเล่เรย์ยูริออนไลน์รือว่าเพื่นด้านเราจะเป็นโซเวียตแล้วก็ทอมิตสองประเทศนะครับใช่ครับไม่แน่ใจว่าผมจะเล่น การลกั้งทะเลดีไหม Building Building. ตาน้องหมา2ตัวจัดไป construction complete. Unit ready. มาสำวัพืุนที่โบ <c oughs> นึงเข้าฐานสร้างกำแพงไว้ก่อนการเอนจิเนียร์มันมายึดฐานก <complete>. ็อปที่ออดมิซา,า์หมาจัดการหมาตรงนั้นหาเรานี่ว่ะ Construction options. Building for commander. Construction complete. Unroll for an ambulance. Training. Construction complete. Building. New construction options. Unit ready. Yes, ready. All on the move. Got it. Construction complete. Building. Structure garrisoned. ถ้าเราเจอละเจอแล้วเจอแล้ว,รลวสร้างหน่วยซิลมาหน่วยซิลมาตรงนี้จะเอามาแท็บไปทำลายฐานมาเลยหน่วยซิลมาทำลายฐานครับองแน่ลงที่สองหน่วยซิลครับปฏิบัติการหน่วยซิลหน่วยซิลสามารถระเบิดฐานได้เหมือนกับทันย่าเลยนะครับ Building. Mm -hmm. yeah, there, Construction complete. How I'll I'll you th this building. Training. And new rally point established. Unit ready. Let's get it on. Construction complete. How about a swim? Unit ready. daddy? How about a swim? Insufficient funds. yes, sir. Move yes, sir. Moving out. On the mark, sir. Let's move out. Building. Unit ready. We're uncrushable. Construction complete. Unable to reply. Building is on. ผ่านเจ็ดมาแล้วเอาไหนยอมแพ้วะเพื่อนเรานี่ว่าเตรียมตัวระเบิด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 ลงที่สองนั่น,นแหละชนะเล่นหน่วยซีลดีกว่าน่าจะมันาตอนนี้งูหมุนสับคัดเลยครับ is under attack. Our ally is under attack. Building. Reinforcements. Ready. Construction complete. Select target. Building. Ready. Moving out. On the mark, sir. New rally point established. Yeah, ก็เอาเครื่องบินเฮลิเออร์ไปสำรวจใช่ Unit ready. Complete. นะครับลงห้ดิลยานเกาะถ้ามันมีบ่อดี้แล้วล่ะ สีนี้สิมีอะไรบ้างวัสมรว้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 สมรว,มรวน้นะมีหมาสายหมานั่นแหละเขากำลุ้มกันตรงนี้เสร็จโจมไปเหลาเทียมครับเราต้องมีเหลาเทียม มาแล้วมาแล้วหน่วยซิลเดี๋ o พึ่งเดี e พึ่งเลยโอ้โหเร็จดีเลยครับทาลายฐานทาลายฐานพังพัพังมันให้หมดปลดลมไปปลดลมไป ยิงฐานยิงฐานมันยิงฐานมัน,น,มนไม่ทนมัน,ทนวะกับแ,แพ้แล้วตังนล้นอะไรเรามีดาวเทียมเอาไปเทิร์นฟอเรสมาสองคันแล้วก็อีกซึ่งสี่คันอะไรมาเลยเดี๋ยวเอาทหารโดดตรง,ตรงนี้ก็ได้วทีนี้ตรงนี้ตรงนี้ ร่มจะมีทั้งหมดแปดนายนะครับแต่เดวเอาหน่วยวับนะฮัวโ,โนโสฮั <Unit ready. S 2> โ,โนโลีเจนเามายิงตรงนี้ซูเซียงเหลืออยู่ไหมโอ้มันมีรถ <c oughs>

Unit ready. Training. On hold. Training. Select target. mới Mà. How about a swim? Without lẽ. Unit ready. Mà lắm lắm. หาเจ็ดหาไม่เจอขอหลานนี้ขอทหารนี้คารนี้ขอทหารนี้คานนี้ยังไหวยังไหวยังไวโล่โล่โล่โอ้โหโดนเกมหมดเลย ไปไปไปมันมบุกสีอะไรสีเขียวใช่ไหมได้เลยเริ่มสร้างปีซึมละไปเลยประเทศเกาหลีอ้าวมันทำลายฐานเพื่อนี่ว่าเดี๋ยวร่อนร่อนไปทำลายประเทศเกาหลีกัน ประเทศนี้แสบประเทศนี้แสบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนประเทศสีส้มใช่ไหมยูนิตลอยเรดี้ยูอบนเก็บหมดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ิงจิงิงจิงิงิงแล้วจิงแล้วครับสีส้มน้อยต้องเหลือ มีาใช่ไหมมาโดดตรงนี้มาลเลยเจเทื่อนฟอร์เทดนั่นแหละฟังไหมฟังปีะาังปีศาังปีศาีกี่ลำก็ฟัง ไงล่ะไงล่ะไงล่ะผมปี๊ปซื้มปี๊ซึ้ปีนั่นแหละเอาทหารกามาเอาทหารกามาส่อน c ตั้งหมดแล้วตั้งหมดแล้วครับเอาครัวนี้ก็เป็นประเทศเดียวแล้วครับ โ yes, จนเสร็จโจนมีความที่ดีมากถ้าเอาถ้าการดินจีไอใส่ในรถบังเตอร์นะครับเคลื่นฟอร์ทรเทดเยมาเลยหนาวแล้วสิหนาวแล้วใช่ไหมมีกองเรือด้วยครับ ไปไปจมตีจมตีถ่ยกันถ่กันถ่ยกันถกันน forcement e a i t s t และตายให้หมดนะ Structure Garrison การจัดการกรถคันนี้เรียบร้อยทัทง้งพังครับทั้งทั้งหมดทั้งหมดเลยมาเลยมาเลยหารที่ไอบุก Lost. Unit promoted. Unit lost. Zombies are. Reinforcements ready. I ready. What am you being? Watch my dust. Yep. Made for speed. Made for speed. Select target. Everything's made to take adjustments. Yep. Of course. <Player> นะครับผม you <are> เอาละครับคลิปนี้ก็ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ